เลือกหน่อพันธุ์นะครับ ผมก็จะพิจารณาอย่างนี้มี3เทคนิคนะครับ ที่ผมคัดเลือก อันที่1ก็คือดูแม่พันธุ์ก่อนนะครับ ต้นพันธุ์ต้องสมบูรณ์นะครับ แม่พันธุ์ต้องสมบูรณ์นะครับ และก็โคนใหญ่นะครับ ก็จะเลือกอันนั้นนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ พิจารณาตัวที่2นะครับ อันนี้ต้องห่างจากโคนต้นแม่นะครับ ต้องห่างจากโคนต้นแม่นะครับ อันที่3ที่เราจะต้องพิจารณาในการคัดเลือกหน่อพันธุ์นะครับ ตรงนี้จะต้องใหญ่ นะครับ จะต้องเป็นเง่าที่ใหญ่นะครับ แล้วใบก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราลงปลูกแล้วประมาณสัก15วันนะครับ เราก็จะต้องทำการ ตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเราปลูก15วันเนี่ยเราจะต้องตัดตรงนี้ ตัดแบบเฉียงนะครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ได้2ต้น1 2แล้วก็3ก็สามารถเป็นต้นพันธุ์ได้นะครับ เพราะอยู่ห่างต้นแม่พอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่เราไม่สมควรเลือกนะครับ ที่จะมาเป็นหน่อพันธุ์นะครับ ถ้าต้นแบบนี้เราไม่ต้องเลือกมาเป็นหน่อพันธุ์
เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับว่าลักษณะต้นเป็นแบบไหนนะครับ
บางต้นเนี่ยครั้งแรกที่เราซื้อมานะครับ เราก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ย บางต้นเราก็ได้ต้นที่ไม่สมบูรณ์ เมื่อเราได้ต้นไม่สมบูรณ์เรามาปลูก มันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยนะครับ อย่างลักษณะต้นอย่างนี้นะครับ แต่พอมีต้นพันธุ์ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ผมจะไม่เลือกนะครับ เพราะว่าถือว่ายังเป็นต้นที่ หน่อพันธุ์ที่สมบูรณ์ก็จะมาจากแม่ที่สมบูรณ์กอที่สมบูรณ์ก็คือ ต้องเป็นลักษณะแบบแม่ที่สมบูรณ์เท่านั้นผมจึงจะเลือกนี่ครับ อันนี้เราจะไม่เลือกนะครับ นี้วิธีการปลูกให้รากเดินเร็วนะครับ ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็เขาสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ดูกันนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ในการคัดเลือก เราจะเก็บต้นไหนไว้ หลังจากที่เราตัดเครือแรกแล้วนะครับ อันนี้ตัดเครือแรกแล้วนะครับ เราจะเก็บต้นไหนไว้นะครับ เราจะเก็บไว้2ต้น ให้ดูต้นที่สมบูรณ์นะครับ ต้นที่สมบูรณ์วิธีการพิจารณาต้นที่สมบูรณ์ในการทำพันธุ์ต่อไป โดยที่เราไม่ต้องขุดไปอีกก็คือ อันที่หนึ่งนะครับ ให้มีโคนที่ใหญ่ โคนต้นที่ใหญ่ก็บ่งบอกถึงการสะสมอาหารที่ เพียงพอในการเจริญเติบโตในระดับต่อไปนะครับ อันที่สองนะครับ เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะ อุดมสมบูรณ์นะครับ อุดมสมบูรณ์ดูยังไงครับนี่ครับโคนใหญ่ และลำต้นเรียวสูง อันนี้สะสมอาหารได้เยอะนะครับ เหมาะสำหรับการเก็บไว้นะครับ ส่วนในกอนี้นะครับตอสองนี้ สิ่งที่ผมจะเลือกไว้2ต้น ตรงนี้ไม่เอานะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเล็ก ตัวนี้ก็จะใหญ่กว่า เลือกไว้2ต้น อันไหนที่เราไม่เอานะครับ เราก็ตัด เฉียงออกเลย ตัดเฉียง อันนี้ก็ ตัดเฉียง 45 องศานะครับเนี่ยครับ ให้เราเลี้ยง2ต้นนี้เป็นพันธุ์ต่อไปนะครับนี่ครับตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับในตอนนี้ ตอไหนจะเป็นตัว ต่อยอดต่อไปนะครับ ผมจะเลือกตอนี้ โคนใหญ่นะครับ แล้วผมจะเลือกตอนี้โคนใหญ่นะครับ ส่วน2ตอนี้ เอาออกนะครับ แต่ถ้า2ตอนี้ ต้องให้มันโตขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเอา ก็จะเหลือ2นี่ครับเราจะเลี้ยง2ตอขึ้นไป อันนี้ก็เอาออก อันนี้ก็จะเอาออก วิธีการคัดเลือกหน่อพันธุ์นะครับเนี่ย เราจะเลี้ยง2ต้นหน่อพันธุ์ลักษณะอย่างนี้นะครับ ถือว่าเรายังขยายพันธุ์ได้นะครับเพราะว่าถือว่า กอที่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็รอให้มัน โตกว่านี้นิดหนึ่งเราก็ขยายพันธุ์ก็ได้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับหน่อพันธุ์ที่สมบูรณ์ก็เกิดจากต้นแม่ที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ องค์ประกอบในการเลือกก็เงากอตรงใหญ่นะครับ โอเคนะครับผมในการคัดเลือกหน่อพันธุ์นะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ อันนี้ต้นแม่ อันนี้ตัดไปแล้ว1ตออันนี้เป็นตอ ที่2นะครับส่วนอันนี้เป็นตอที่3นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์ได้นะครับ เราจะเอา2อย่างนะครับอย่างที่1เลยเรานี้ขยายพันธุ์นะครับอย่างที่2คือให้อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยงพันธุ์ต่อนะครับเพื่อต่อยอดกล้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ข้อมูล จากประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับ ผมประเมินจากอะไรประเมินจากผลิตภัณฑ์ หลังจากที่ปลูกไปแล้ว ผลิตผลที่ออกสู่ตลาดเนี่ย เป็นที่น่าพอใจไหมแต่ถ้าเป็นที่น่าพอใจก็โอเคครับก็ตามนี้นะครับ แต่ที่ผ่านมาก็ถือว่าไปส่งตลาดก็เป็นที่น่าพอใจทีเดียวนะครับ โอเคครับผม